ตัวใหญ่นะครับเป็นปลากระมังครับ โอ้ทำฝ่ามือเลยครับผม สุดยอดครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีน้าๆเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนนะครับเมื่อนี้ก็ มาพบกับผมครับยอดเอ็นเคเฟชชิ่งกาฬสินธุ์ครับ เมื่อนี้ก็ พาพี่ๆน้าๆมาตกปลานะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยทนนะครับเป็น หมายเก่าครับผมที่ได้มาลงจากทริปที่แล้วครับผม เมื่อนี้ก็พิเศษครับผมมากับพี่โหน่งครับผม พี่โหน่งมากับมาลงเบ็ดก่อนผมนะครับพี่โหน่งอยู่ด้านนี้นะครับผม นี่ครับพี่โหน่ง ด้านนี้ครับกำลังปั่นเหยื่ออยู่ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เบ็ดที่ด้านนี้ก็คือ มาสายยังน้อยครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมง ครึ่งแล้วครับผมก็พี่โหน่งคนมาได้เสาคนก็ได้ปลาหลายก้อนแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ รอรุ่นครับติดตามชมกันครับมื้อนี้ จะได้ยักแต้มครับมื้อนี้พี่โหน่งเพิ่นก็ได้หลายแล้วครับมื้อนี้ โอเคครับเดี๋ยวจะพานานาไปเบิ่งปลาของพี่โหน่งครับให้การรับชมบรรยากาศรอบข้างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม ก็ชอบคลิปนี้นะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผม ไปติดตามครับผม ขอบคุณครับ ครับผมนี่ก็เป็น สภาพไม้นะครับผม ส่วนอันนี้ผมจะลงตรงนี้ของผมนะครับเบ็ดสามคันสิบฟุตสามคันนะครับ กับข้างในก็จะมีนานาเขาเจ้ามาเล่นนั่นชิงริวอยู่ครับผมเล่นสปิวอยู่นั่น ประมาณสามคนได้นะครับ ส่วนของเบ็ดของพี่นงก็จะอยู่นี่ครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกขั้นครับผม อ่านี่ครับพี่นง ส่วนตรงนี้มันก็ผมนะครับมองตัวนี้เป็นชิงริวครับอยู่นี่ เป็นชิงริวนะครับเดี๋ยวเบิ้งปลาพี่นงครับผมว่าได้หลายสำเลยครับ เป็นจากขึ้นมาติดเสาครับประมาณหกโมงเลยครับ เบิ้งปลาครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยครับปลาพี่นงนี่ตัวใหญ่ครับ โอ้ปลากระมังล้วนๆครับผม นี่ครับ นี่ น่าจะสามโลเลยครับตอนนี้เพราะมีตัวใหญ่ครับ สามโลเลยแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่ก่อนละ
เอาเลย
เขายอดแล้ว
นะครับผม
ติดป่ะ
โอ้ มาแล้ว
ติดไหม แม่งเดี๋ยวบาดนะวะไอ้เหี้ยแม่งจะมาแซงกูเหรอวะ
เดี๋ยวทางนี้มีตัวหน่อยวะ
เฮ้ยไม่น้อยนะยอดไม่น้อยนะน่ะ
โอ้ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
ไม่
ไม่เล็กนะครับ
หลุดยอด
มาแล้วครับผมเป็นปลากระมังครับ เอ้าของพี่นงนะครับผม พี่นงก็โดนครับผม โดนเลยนะครับ ของพี่นงมีท่าครับผมเยอะแล้วครับคุณ ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
เอาชุดละมุน ไม่เล็กนะครับ โอ้โห มาแล้วครับผม โดนแล้วครับ
อีกตัวครับ
ปลากระมังครับผม โอเคครับผม โอ้กินอย่างต่อเนื่องเลยครับ กินกินพร้อมกันนะครับปลานี่ เข้าดีขนาดครับผม เดี๋ยวรอรุ่นดีครับผม มือนี้มีมันแท้ๆครับ โอเคครับ
มาเยอะมาเยอะ
ครับผมนี่ก็เป็นเหยื่อที่ผมใส่นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเป็นเหยื่อของ นาบาวเฟชชิ่งร้อยเอ็ดครับที่เพิ่นได้ส่งมาให้ ทดลองครับผมเป็นเหยื่อนาดินนะครับ กับเหยื่อชิ่งเลี้ยวสปิวนะครับผม เหยื่อชิ่งเลี้ยวสปิวผมก็จะใส่เป็นตัวนี้นะครับ เหยื่อ พี ห้า นะครับผมเนาะนี่เพิ่นก็ได้ส่งมาให้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับเหยื่อ ตอนนี้ผมก็ผสมเรียบร้อย เหยื่อจากน้าบาวเฟชชิ่งร้อยเอ็ดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรอรุ่นกันอีกครับผม
ว่าไง นะ มันต้องมีกิน
มาแล้วครับ
ปลาตะวันมาแล้ว
มาแล้วครับผม ปลาหมานมาแล้วครับปลาหมานชิงเลี้ยวครับผม เป็นปลาขาวครับผม ใส่ปิ้งครับโอเคครับสุดยอดครับโอ้ย ติดตามชมครับผม เดี๋ยวนะครับ ปลากระมังใสงามครับผม มาอีกแล้ว สุดยอดมาอีกแต้มครับผม
ครับ นี่สองคันนี่ไง
เงือขั้นหมาน
ไอ้เหี้ย
เป็นหนองนวลแล้วครับผม
หมาอีกแล้ว
เดี๋ยวลุยกันต่อครับ
ปลากินอ่ะ ปลากินแล้ว
ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ หลุดไปแล้วครับผม เมื่อกี้เดี๋ยวเห็นเมื่อกี้ว่ามันอาจจะนวลจันทร์หน่อยนะครับผม อาจจะใส่โล่เมื่อกี้นี้ครับ เอาไหมครับผม เอารุ่นกันไหมครับผม ครับผม มาอีกเตรียมแล้วครับผมนะนะ
Okay.
ครับเป็นปลากระมังใส่งามเลยครับ ใส่ใหญ่เลยครับผมตัวนี้ นี่ครับ ใส่สวยเลยครับผม นี่ครับหลังจากที่ เงียบมาเป็นสองชั่วโมงครับผม เงียบโดนมาครับเลยครับกะ เริ่มมีตัวมากินแล้วครับผม อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับผม หลังจากที่เงียบไปโดนมาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอรุ่นช่วงบ่ายครับผม โอเคครับ ครับตอนนี้พี่น้องก็จะได้เก็บของกลับแล้วครับผม เนื่องจากสถานการณ์ปลาพวกเขาแล้วครับ
ไอ้ห่างเลย
หลังจากเงียบมาก มันป่าเพื่อนครับผม ปื๊ดตัว มีแต่ปลากระมังล้วนครับ น่าจะสามโลได้ครับผมตรงนี้ ประมาณ สิบกว่าตัวครับผม เป็นปลาครับ นี่จะใส่บิ๊กๆเลย ใหญ่เบิ่งชัดครับ ตรงนี้ตัวใหญ่ครับนี่ตัวนี้ ใหญ่ขนาดได้ครับตัวนี้ น่าจะสามโลเลยครับผม น้องๆไม่ได้เดินทางกลับครับ นี่ครับผลงานครับผม สุดยอดครับผมให้ตัวใหญ่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบห้าตัวครับผม ตัวใหญ่ครับ มาแล้วครับ แต้มครับนั่นน่ะ ปลากระมังใส่สวยครับสุดยอดครับ มาแล้วครับผมอีกแต้มครับเป็นปลา ชิงเดียวครับผม กระมังใส่สวยเลยครับผมมาแล้วครับสุดยอดครับผม มาแล้วครับนั่นนะชิงหลิวครับผมปลาชิงหลิวครับปลากระมังใส่งามเลยครับผม โอ้โหปลาสามไม้ติดเลยครับกำลังเขาครับตอนนี้ สุดยอดครับผมเดี๋ยวรอชมอีกต่อไปครับ มาแล้วครับ ยานาดินครับผม มาแล้วครับเป็นกากระมัง ใส่งามอีกแล้วครับผมนะฮะวันนี้ผมนะครับ สุดยอดครับผมรอชมอีกต่อไปครับผม ยอดครับ โอเคครับ กำลังแซมงามมาอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับผม อ่าเรากิน สมปลาแล้วครับ โอเคครับผมติดตามต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ผมก็ลง เหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากเมื่อกี้นี่กินไปสองตัวครับเป็นปลากระมังครับผม หลังจากที่ปิดกล้องไป กินเลยครับผม แต่เวลาเขาถ่ายบดกินได้ครับ เดี๋ยวก็ผมก็ลงชุดเรียบร้อยแล้วครับ รอรุ่นครับว่าจะได้โตอีกบ่ครับผม รอรุ่นกันครับนั่นนะ ไปครับ เดี๋ยวครับผม แล้วครับ ครับมาแล้ว ปลากำลังเหมือนเดิมผมว่า มังให้งาม นี่ เป็นปลากระมังอีกแล้วครับ โอเคครับผม อยู่จนค่ำครับมือนี้ปลาเขาดีครับ สุดยอดครับผม ไปแล้วครับนะ โอ้ กินเที่ยเดียวครับผมเปิดแผงนะครับสามขั้นเลย เหลืออยู่ขั้นเดียวครับท่านได้กินน้ำมู เปิดครับผม เป็นปลากระมังครับ โอ้ นี่นะครับหันปลาเขาก็คือเขาพร้อมกันทีละครับ สุดยอดครับเป็นปลากระมังใส่สวยๆครับ รอรุ่นต่อไปครับผม ก่อนจะค่ำครับโอเคครับ